เค โอ Night Reward Preview ภารกิจสังเวียนล้มศัตรูเจ็ดครั้ง เราสามารถใช้โทเค็นสีฟ้าและสีแดง ต่อยฝ่ายตรงข้ามเพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมาย โทเค็นสีฟ้า damage จะน้อยกว่าสีแดง และ ยี่สิบสี่ เมษายน login รับฟรี Champion Board ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายนเล่นครบ ห้า เกม รับไอเทมใหม่ Sky Wing Mark และทำภารกิจสังเวียน ล้มศัตรูเจ็ดครั้ง รับชุด Shocking เค โอ Night ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน จนถึง สอง พฤษภาคมนี้นะครับ อัปเดตใหม่ราชันเจ้าสังเวียน ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ กิจกรรมใหม่ราชาสายเปย์ใช้เพชรครบขั้นต่ำตามกำหนด รับไอเทมทันที ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ กิจกรรมใหม่ปาฏิหาริย์รักจิ้งจอกขาว ระยะเวลากิจกรรมเพียง สาม วันเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม มันอยู่ตรงนี้ หัวมันโผล่อยู่นะอุ้ยแบ็คระวังระวังระวัง นี่ไงบอกขาอุ้ยดาวแบ็คยังดาวอยู่
เอาพี่พี่พี่ข้ามมันพี่ข้ามมันเลยเดี๋ยวมันต้องผมหาของอะไรก่อนพี่ดูของผมดิ
แตกสอง
เฮ้ยก็เก็บหมดนะ
อ๋อ
ก็หมดทุกปีนะหมดทุกปีนะ
ยังดูอยู่เลยครับยังดูเลยครับอ่าขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพี่นะ ขอโทษนะครับ เรียบร้อย เอา โอ้ยโคโน่ไอ้สัตว์อะไรมึงมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเอาอ้อมกูเหรอ คุยมันยิงมันมัน อะไรมึงอะไรมึง มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร ขออนุญาตนะครับ
ก็ได้นะครับโอ้ยมัน
อลิกาโต เฮ้ย
ตัวเดียวนะ
เคลียร์แบ็คเคลียร์เอามันล้มเหรอเอา เอาคิวฟรีเอา
เอ้า เอ้ายูพีนี้
เอาหัวแตก เอา
เฮ้ย เฮ้ย
หัวแตกอีกแล้วบัดทีนี้เอาสองคิวฟรี
ไอ้โอ้โห งงจังงงจังนะ
งงจังไอ้วออยู่ครบงงจังคิวฟรีไอ้วออยู่ครบ
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
ไอ้คนคน
เอาตั้งไอ้วอมั่วนั่นน่ะเอา
เฮ้ยคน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 พี่พี่ N N W N W
เอากระสุนหมด เหี้ยกระสุนหมด เอาเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยเหี้ยอะไรไปแบ็คข้างบนไอ้ไอ้เหี้ยมาแล้ว แบ็คก็ยิงยิงยิงน้ำเหี้ยอะไรล่ะ แบ็คมึงจะยิงของกูออกทำไมเนี่ย
ไม่ผมยิงมันพี่ไม่เห็นเหรอ
มันโดนไอ้วอพี่ไง
ดาเมจกู
เออเฮ้ยเข้าอยู่เฮ้ยเข้าร้อยเข้าร้อยเลยอะไรอะไรอีดูเอ้ยเอาตายวง
ขยันบักแค่ว่า
แม่งเดินไปตายวงไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยตายวงไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยแบ็คระเบิดควันระเบิดควัน
ดู เฮ้ยพี่ไอ้
อ้าว
ไอ้วะไอ้วะไอ้วะดิไอ้วะดิเร็ว
ไอ้วอไอ้ไม่ได้ถือไว้ ไม่ได้ถือไว้
ชมชมชมดิชมดิ
ชุบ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 โอเคโอ้ยเกือบตายไอ้ข้างหน้าเอาเกียร์ข้างหน้ามา
ไอ้เหี้ย
แล้วกูออกยังไง โอ้ย
เฮ้ยพี่อยู่ในนี้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในนี่นี่นี่เอออยู่ในนี่เออเงียบเงียบพี่เงียบเออ
อะไร แม่งเอ้ยคนหล่นนะ
ไอ้คนตายเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูจะชุบมึงก็ชุบยากชิบหายมันยิงแม่ง
ไปเล่นทะเลหรือเปล่า
โอ้ยชวนกูอย่างนี้คืออะไรวะเดี๋ยวก่อน
เล่น เล่นน้ำทะเลหรือเปล่าพี่ดูวงดิ
อ๋อวงเลยเนี่ยตรงนี้ได้ปะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแถวนี้น่ะ
ไปสิไปสิ
แล้วแล้วรถมึงอยู่ไหนมึงจะมึงจะว่ายลงไปเลยเหรอ
ไม่รถไปเลยกลัวอะไรล่ะไม่มีใครเล่นเนี่ยครั้งแรกของเราเนี่ยเราหาประสบการณ์เว้ยแพ้หน้าช่างมันหาประสบการณ์
โอ้แต่ ได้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 มันพากูลงทะเลได้แต่มันพากูเล่นยังไงวะเนี่ยไอสัตว์
เดินเกมแบบทะเลไงแต่นางเงือกอ่ะนางเงือกเขาก็เล่นกันอย่างนี้ทั้งนั้น
อยู่งี้นะเงี้ยกูอยู่งี้นะ
เออว่ายน้ำเล่นไงว่ายน้ำไง
เอางี้นะ ได้ได้ได้
จัดปลาไป
ดีครับพี่วิมวันนี้ครับผมแบ็คเคยพาสาวมาว่ายน้ำเล่นอ๋อก็เลยพาพี่มาว่ายน้ำ
เออเคยทุกที่อ่ะบนโลกเนี้ยจักรวาลหน้ากูไปเอาดาวอังคารกูเคยพาสาวไปอ่ะอ่ะพาไปทุกที่อ่ะ
อยากขึ้นไปบนน้ำแล้วแตกอะไรเงี้ยอยากไปแห้งในโรงอะไรเงี้ยอยากตัวแห้งในโรง
เออ อย่าตัวแห้งในโรงไง
เออโอ้ยเหี้ยแบ็คไอ้บอกข้างหน้าเลยว่าจะขึ้นน้ำได้เนี่ยเหี้ยตกใจหมดนึกว่าสิเอาเอาเอา เพิ่งขึ้นมานะน้องเพิ่งขึ้นมานะน้อง
ไปพี่ไปไปไป
นี่แตก
ไปเลย เหลืออีกตีนึงพี่
ได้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 เดี๋ยวตีเดียวนะครับตอนนี้เราจะได้ที่หนึ่งนะ
เฮ้ยไอ้วอลอยู่นี่ไอ้วอลอยู่นี่ไอ้วอลอยู่นู่นไอ้วอลฝั่งนู้น
อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเปิดโคโน่แล้วดอกละยี่สิบเลยอ่ะลาก่อนนะน้องพี่เอาที่หนึ่งแล้ว
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตอนนั้นเจ็บ
เอาแล้วอีกตัวนึงไปไหนอ่ะ
ข้างหลังนะ
ยิงได้ยิงได้โอ้ยเจ็บมากเจ็บมากดาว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 
ผู้หญิงอะ
ดันแม่งดันแม่งโอ้ยโอ้ยพี่โดนว่ะได้ได้อยู่ได้อยู่
ตัวผู้หญิงอยู่ทางพี่
ดันครับดันครับ
อย่าทันดิ
ไม่ก็ก็เปลี่ยนมุมยิงไงดันซ้ายดันขวาขยับซ้ายขยับขวายิงอ่ะ แตก
อ้าวเป็นไงแผนนางเงือก
โอ้
แผนนางเงือก
เอาสักกูแบบเปียกยาวเลยเหี้ย เนี่ยชุดเนี้ยคือมันมีเอฟเฟกต์ของมันนะเวลาวิ่งไปใช่ปะเรียบร้อยนะหนูเรียบร้อยปุ๊บพอ
วิ่ง
โดดเท่านั้นแหละ <laughs> กูอย่างชอบเลยเหี้ยเอ้ย เซ็กซี่โดยใช้แบบหลักพลศาสตร์ของลมช่วยอะไรเงี้ยเนี่ยปุ๊บวับไป สบายใจ
โอ้
<laughs> กูอย่างชอบเลยว่ะ <laughs> เขาเรียกว่า aerodynamic เนี่ยก็จะ โอ <laughs> เคปุ๊บปุ๊บปุ๊บชน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปักเอ้าไม่ขาด <laughs> ไอ้เหี้ยเอ
นั่งแมบนั่งขูดดิ
้ยสเต็ปเหี้ยอะไรเนี่ย หาปืนแป๊บนึงเอ้ามีคนมาส่งของโอ้ยมามามาส่งส่งพี่ก่อนน้อง
มันเจ็บแล้วว่ะพี่ถ้าแม่งล้มป่องข้างบนคือคือบอก
อ้าวมันอยู่ข้างบนเหรอ
อ้าวข้างบนล้มข้างบนล้มข้างบนล้ม
สวดทำให้ได้ทำให้ได้อือหือไม่ทันว่ะ
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สวยสวยสวย
เชี่ยตาล่าอยู่ข้างบน
<laughs> มึงกูไม่พามึงไปเอาแน่กูบอกเลย <laughs> กูไม่ไปเอาแน่ ไปเอาเองเลยถ้าจะไปไอ้สัตว์
พี่ชายพี่ชาย
มันไม่มีอะไรเอ้ยแม็ก
มาไม่ได้เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้โอ้แม่งเอ้ยอะไรของมันมันเอ้ยแม็ก
พี่ชายแหละ
เอา
ตื้อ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 
เอาอย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
ตื้อตื้อตื้อ
ไอ้ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ยังหลบได้อีก
พี่ชายพี่ชายได้พี่ได้
อ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ยังได้อีกเหรอ
มาจังวะ
ไอ้หลังหลังแม่งหลังหลังหลัง แม่ง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แบ็คมีสาวกี่คนนะครับตอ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 บดิ
ไม่อยู่ห้าสิบแปดคน
โอ้โห
แล้วมึงจำไว้ด้วยเวลาใครมาถามอย่างเงี้ย
มึงจำไว้ด้วย
จะจำไว้ด้วยจะได้เวลามีใครมาถามมึงพิมพ์เลยห้าสิบแปดคนครับอะไรอย่างเงี้ยมึงพิมพ์นะ
นะ อาจจะแปลคนนะจำไว้เลยนะมึงพิมพ์เลยนะ
จำไว้นะพิมพ์นะถ้าใครมาถามบอกอย่างเงี้ยมึงด่าด้วยแล้วมันไม่ไม่จำอ่ะโอเคเปล่า
พี่วินเคยกินต้มไก่ใส่กัญชาไหมกินก่อนที่จะเปิดกฎหมายด้วย <laughs> กินก่อนด้วยขอคนจริงต้องเป็นประมาณนั้น
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแบบตอนหน้าไม่เคยอะไรเลยกับมัน
ไม่เคยได้สัมผัสเห็นแค่รูป
ใช่เห็นแค่ในรูป
ต้องไปเจอสักครั้งต้องไปเจอกันสักครั้ง
<laughs> เห็น เห็นเพื่อนเอาไปดูด
เรียบร้อยล่าสุดเผาเพื่อนแล้ว เผาเพื่อนเพราะว่าเพื่อนกำลังเผาอยู่
กำลังเผาอยู่
เรียบร้อยจะบ้านไหนกลางหรือว่าโรงพยาบาลมันมีสองที่ไว้ที่พอจะอยู่ได้ตอนนี้
อยู่ในใจพี่วินนะ
เฮียอะไรนะ เฮียอะไรนะไอสัตว์ ก็ได้อยู่นะหนูหนูแบ๊ก
เรียบร้อย เฮ้ยเมียไม่อยู่ดิ
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยรักครั้งใหม่อยู่ ไม่เอานะ
ไม่
ตามมาพี่มาพี่พี่ทิ้งความรักไว้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเรียบร้อย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ชอบจริงๆเลย
ไม่เอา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 
ไอ้แบ๊กกระสุนกระสุนกระสุนนี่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 เดินขึ้นบันไดมาเลยแต่ระวังสะดุดรักพี่นะ
เรียบร้อยเรียบร้อย พี่ถ้าสะดุดแล้วก็เต็มใจสะดุดนะ
เอ้ย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เฮียแล้วเฮียแล้วเฮีย เฮียแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้แบ๊กอย่าเล่นนะจิ้นนะกูบอกเลยเขาจิ้นนะเรียบร้อยเลยนะไอ้สัตว์พอแล้วนะพอแล้วนะ
อ๋อเจน มาแล้ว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 
เรียบร้อยเหี้ย
หัวใจมีสี่ห้องทั้งสี่ห้องไม่มีหมดเลยอะไอ้เหี้ย
อย่าเรียบร้อย
ไอ้ยา
ไปไหนไปไหนไปไหนก่อน
มีคนได้มีมีคนได้มีคนได้
ไปไหนก่อนพูดไม่พูดไกลอ่ะ
มีคนอยู่โรงพยาบาลนาทีรักไอ้เหี้ย
หยุดเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม็กไอ้สัตว์กูไม่พูดเลยไอ้เหี้ย
พอพอ มาแล้ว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  ในเมนเขาขำอะไรวะ
สวัสดีครับพี่วินนะครับผมความรักชนะทุกสิ่ง เล่นลิ้นเล่นลิ้น
ยังไม่จบ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะพอแล้วนะหยุดนะ เออน่าจะอ่านออกอ่านถูกนะอะไรนะ
วันนี้รู้สึกตะโกน วันนี้รู้สึกตะโกนตะโกนเยอะพี่เป็นคอเหมือนเนี่ยเพียบแบบเหมือนเสลด
เออตอนนี้กูคอกูแหบแล้วก็แบบเสลดขึ้นคอหมดแล้ว
เออมีเสลดในคอเออใช่ใช่
เออ นี่กูต้องสมาร์ทคออ่ะตอนเนี้ยมันต้องอมยาเว้ยของเงี้ยมันต้องอมเว้ยมันต้องออกมันต้องออกยา
เพื่อน
มันต้องหายามาออกเว้ยเฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยแบ็คฐานเกิด
โอ้ย
สี่ วี สี่ หลังรั้วเลยหลังรั้วเลยนี่ร้อยหกสิบมึงเอาไงมึงเอาไงก่อนนั่นแหละนั่นแหละมุมมุมขวาแบ็คระวังต้นไม้ด้วยนะสองตัว มึงอะไรมึงอะไรไม่โดนนะไม่โดนนะ
โอเคพี่
เออ
ล้ม
เอ้ย
เออ พี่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 
มึงมาชุบเพื่อนมึงเหรอฮะ
ไปบ้านมันก่อนพี่ไปบ้านมันก่อนไปบ้านมันก่อน
ชุบก่อนดีกว่าไหมไอ้สัตว์มึงจะมุ่งเกินไปแล้วกูว่ามุ่งเกินไปนั่นแหละ
มีคนดูพี่สองคนไงก็ก็เดี๋ยวไปว่า
สวัสดีครับ
<laughs> ไอ้แม็กไอ้เหี้ยมันกดออกน้ำเหี้ย กูแค่ล้อเล่นไอ้สัตว์เอ้าขาดิ โอ้โห